ออกมายืนยันแล้วนะคะ ในเรื่องนี้เรื่องของยาเสพติดค่ะ โดยพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.เปิดเผยกรณีการประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์ที่สันนิษฐานว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพพุทธศักราช 2567 ในการครอบครองยาบ้าไม่เกิน 5 เม็ดเป็นผู้เสพ โดยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพโดยกฎกระทรวงออกมาเพื่อรองรับประมวลกฎหมายยาเสพติดประจำปีพุทธศักราช 2564 มาตรา 107 วรรค 2 ต้องนำตัวเข้ารับการบำบัดถือเป็นการลงโทษทางปกครองค่ะแต่มีการตรวจประวัติหากไม่พบพฤติการเคยค้ายาเสพติดก็จะมีการส่งตัวไปบำบัดรักษาทันทีโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนของศาลซึ่งใช้เวลา 2-3 เดือนต้องมารายงานตัวตรวจปัสสาวะจนครบกำหนดจึงจะสามารถออกหนังสือรับรองได้แต่ระหว่างการรายงานตัวหากพบว่ามีพฤติการหลบหนีก็จะมีความผิดฐานครอบครองเพื่อเสพและออกหมายจับในภายหลังค่ะ พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเปิดเผยว่าสำหรับข้อแตกต่างของกฎกระทรวงฉบับใหม่ก็คือผู้ครอบครองยาเสพติดหรือยาบ้า 5 เม็ดและเข้ารับการบำบัดก็จะไม่มีประวัติอาชญากรซึ่งแตกต่างกับกฎหมายยาเสพติดฉบับเก่าที่แม้ว่าจะครอบครองเพียง 1 เม็ดก็จะถูกส่งศาลลงประวัติว่าเคยมีโทษซึ่งก็จะส่งผลต่อการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ ทั้งนี้การจำแนกประเภทความรุนแรงของผู้เสพโดยเฉพาะกลุ่มสีส้มไปจนถึงกลุ่มสีแดงที่มีอาการป่วยทางจิตเวชหากมีจำนวนมากเกินไปก็จะไปใช้พื้นที่ทหารนำตัวผู้ป่วยเข้าฟื้นฟูสภาพจิตใจและร่างกายเพื่อเป็นการบำบัดก่อนแล้วค่อยพากลับคืนสู่สังคมซึ่งนโยบายดังกล่าวเป็นเพียงแค่การพิจารณาเท่านั้นนะคะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เข้ารับการบำบัดว่ามีจำนวนมากน้อยเพียงใดค่ะ ทางด้านของพลตำรวจโทคีรีศักดิ์ตันตินวชัยผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดระบุว่ากฎกระทรวงสาธารณสุขออกมาเพื่อแยกคนเป็น2กลุ่มด้วยกัน 1 ก็คือต้องนำไปบำบัด และ 2 ก็คือการนำไปเรือนจำค่ะโดยถ้ามีการครอบครองยาบ้า 6 เม็ดขึ้นไปก็ให้ไปรับโทษจำคุกแต่ก็ต้องดูพฤติการและประวัติแม้ถูกจับเพียง 1 เม็ดแต่หากเคยมีประวัติการค้าหรือหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเป็นการขายก็จะถูกแจ้งข้อหาฐานค้ายาเสพติดไม่ใช่มีไว้เพื่อเสพเท่านั้นอย่างไรก็ตามมาตรการดังกล่าวขอให้ดูสถิติในช่วงไตรมาสแรกก่อนหากพบพฤติการของกลุ่มผู้ค้าเปลี่ยนไปเช่นหากพบสถิติผู้ต้องหาเสพไม่เกิน 5 เม็ดมากกว่าสถิติการจับกุมผู้ค้าก็จะมีการเสนอบอร์ดคณะกรรมการปปส.
ให้พิจารณาหลักเกณฑ์จาก 5 เม็ดเหลือ 3 เม็ดนั่นเองค่ะ
ที่เรียนไปครับก็คือ เพื่อไม่ให้สังคมเขาสับสนนะครับก็อย่างนี้ครับ ผมเอาหลักการก่อน เสพยาบ้ามีความผิด จำคุก1 ปีปรับ 20,000 บาทนะครับครอบครองเพื่อเสพ นะครับจำคุก2 ปีปรับ 40,000 บาททีนี้ กฎหมาย ในมาตรา107 วรรค 2เนี่ย เขียนว่าการครอบครองเพื่อเสพเนี่ยครอบครองปริมาณเท่าไหร่ถึงจะให้สันนิษฐานว่าเป็นครอบครองเพื่อเสพก็ทางกฎกระทรวงในกฎหมายบอกว่าให้ออกเป็นกฎกระทรวงใช่ไหมครับเรา ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกกฎกระทรวงแล้วก็เฉพาะยาบ้านะครับก็เป็นถือว่าเป็น5 เม็ดให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าครอบครองเพื่อเสพข้อสันนิษฐานไม่ใช่เป็นข้อจำกัดนะครับหมายความว่ากำลังจะบอกว่าถ้าหากว่าอันนี้ดูสไลด์นะครับดูสไลด์ประมวลกฎหมายตัวนี้จะดูสไลด์มาตรา107นะครับถ้าเรา พบนะครับเอา เราตั้งด่านแล้วกันนะครับถ้าเราตั้งมาตรา113ถ้าคนเขาหลงผิดนะครับเขาพลั้งเผลอไปแล้วเขาติดยาเสพติด นะครับเขาอยากจะบำบัด เขาก็เดินเข้ามาหาเจ้าที่ตำรวจเดินเข้ามาหาผู้บังคับใช้กฎหมายบอกว่าผมติดยาครับ ในกรณีไม่เกิน5 เม็ดนะครับผมติดยาครับผมอยากต้องการบำบัดมันก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองซึ่งกระบวนการคัดกรองของสาธารณสุขเนี่ย ผมถือว่าเป็นการยังทุกอย่างยังเป็นความผิดอยู่นะครับยังเป็นความผิดอยู่แต่ถือว่าเป็นการลงโทษทางการปกครอง นะครับก็คือเข้าสู่กระบวนการบำบัดซึ่งกระบวนการบำบัดเนี่ยมี ไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือน เช่น ให้มารายงานเขาจะดูครับถ้าเป็นผู้ใช้ไม่ได้มีอาการทางจิตอะไรเขาก็กลับให้กลับบ้านแต่ต้องมารายงานตัวอาจจะมารายงานตัวทุกอาทิตย์แล้วก็ตรวจปัสสาวะถ้าสัก3 เดือนตรวจปัสสาวะแล้ว ไม่พบสีม่วง ทางสถานพยาบาลก็จะออกหนังสือรับรองให้เมื่อออกหนังสือรับรองให้ถือว่าพ้นผิด ระหว่างนั้น ไม่มารายงานตัว ก็อาจจะถูกออกหมายจับฐานครอบครองยาเสพติดเพื่อเสพ เห็นไหมครับมันไม่ได้ความแตกต่างของกฎหมายประมวลกฎหมายยาเสพติดคือการให้โอกาสคนมากกว่าครับ ถามว่า ก่อนประมวลกฎหมายปี 64 เราก็เคยทำแบบนี้ครับแต่ว่าเราทำแบบผลักเขาเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมก่อนคือพิมพ์มือ ส่งอัยการ ศาลเป็นคนสั่งครับศาลเป็นคนสั่งว่าให้เขาเป็นเข้าสู่กระบวนการบำบัด สิ่งที่แตกต่างกันเกิดจากอะไรไหมครับ เมื่อผลักเขาไปสู่เขาสู่กระบวนการบำบัด เขาจะมีประวัติทางอาชญากรนะผมเคยยกตัวอย่างให้ฟังครับ ผมเป็นประธานคัดเลือกข้าราชการตำรวจ10 ใน 10ตำรวจนะน้องอายุ24 ปี ปรากฏว่าน้องสอบได้นายสิบตำรวจครับแต่ว่าเราเอาประวัติมาตรวจเมื่ออายุ 14 ปีเขาเสพยาบ้า 1 เม็ดเขามีประวัตินะครับ เขามีประวัติต้องถูกพิมพ์มือส่งเข้าไปสู่กระบวนการของกรมพินิจเขายังมีประวัติอยู่ปรากฏว่าสำนักงานชาติไม่รับนะครับเห็นไหมครับโอกาสเขาถูกตัดไปโดยที่แค่ถูกจับยาบ้าเสพแค่ 2 เม็ดกำลังจะบอกว่าประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกับกระบวนการเดิมนะครับยังทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไม่ผลักเขาไปสู่กระบวนการยุติธรรมเพียงแต่ว่าผลักเขาไปสู่ศาลกระบวนการบำบัดนะครับ ชัดเจนไหมครับเชิญครับ
ครับทีนี้ในเรื่องของการบำบัดนะครับ ตัวผมเองได้มีโอกาส sound check เสียงชาวบ้านนะครับ หลายคนเขาก็บอกกันว่าบำบัดแป๊บเดียวเดี๋ยวออกมามันก็กลับสู่วงจรเดิม หลังจากนี้จะมีการพิจารณาเพิ่มระยะเวลาในการบำบัดไหมครับ
อันนั้นต้องกระทรวงสาธารณสุขนะครับมันก็มีกฎเกณฑ์อยู่คือผมว่าผู้ป่วยมีหลายระดับนะครับผู้ป่วยมีทั้งสีเขียวนะครับสมมุติว่า ผู้ที่ใช้ยาเสพติดนะครับเขายังไม่ติดยาเขาเป็นผู้ใช้ เขา ต้องใช้แรงงานนะครับซึ่งเขาปัญหายาเสพติดมันซ้อนๆหลายปัญหานะครับเขาเป็นผู้ใช้แรงงานเขาเสพยาเสพติด2 เม็ด นะครับแล้วก็อยู่ในกระเป๋าอีก2 เม็ด ครับเราตรวจเจอ แล้วเขาบอกเขา เข้าสู่กระบวนการบำบัดพอไปถึง คุณหมอก็จะคัดกรองครับคุณหมอบอกว่า คนนี้ยังไม่ได้เป็นถือว่าเป็นผู้ติดยาเสพติดเป็นเพียงผู้ใช้ไม่ได้มีอาการอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าเงื่อนไขคือเขาต้องมารายงานตัวกับกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเขายังเสพอยู่ และเขามารายงานตัวมันก็จะตรวจปัสสาวะเจอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขา เลิกเขาสู่กระบวนการบำบัดเขาต้องหยุดยาเสพติดภายใน3 เดือนถ้าเขาหยุดได้ภายใน3 เดือนก็จะถูกออกหนังสือรับรองกรณีเป็นสีเขียวนะครับแต่กรณีที่น้องพูดเนี่ยน่าจะเป็นพวกสีส้มสีแดงและไอ้พวกกลุ่มนี้ที่ผมเรียนครับที่มีอยู่ในตัวเลขกลมๆ 4,414 คนกลุ่มนี้ครับ จะเข้าไปอยู่ในสถานพยาบาลซึ่งน่าจะอยู่ไม่ต่ำกว่า2 เดือนหลังจากนั้นคนเหล่านี้ครับก็จะถูกส่งกลับมาสู่ชุมชนนะครับ บางคนก็ต้องบอกเรียนตรงว่ากราฟที่เป็นขึ้นที่ผมเป็นสไลด์ขึ้นนะครับ ถึง ปัจจุบันนี้ไม่ได้หมายว่าเหตุความรุนแรงหรือเหตุคลุ้มคลั่งมันจะไม่มีมันยังมีอยู่นะครับแต่ทิศทางมันลดลงครับจากกราฟแต่เห็นไหมครับว่ามันลดลงเพราะเราเอากลุ่มคนที่ป่วยทางจิตเวชที่ไม่สามารถอยู่ในชุมชนได้เนี่ยเข้าสู่กระบวนการบำบัดอีกประมาณสัก 3-4 เดือนครับคนกลุ่มนี้ครับจะคืนสู่สังคมเมื่อคืนสู่สังคมก็จะเข้ามาสู่100ตำบลชุมชนยั่งยืนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เขาทำอยู่คือการแก้ไขปัญหายาเสพติดเราไม่ผลักผู้ ใช้ยาเสพติดออกจากชุมชน เราให้ชุมชนช่วยกันดูแลครับ เขาให้ชุมชนช่วยกันดูแลถามว่าทำได้ทุกคนไหมมันจะมีบางคนเป็นบางคนครับที่ครอบครัว พ่อแม่เสียชีวิตแล้วครอบครัวหย่าร้างอยู่ตัวคนเดียว สภาพแวดล้อมในหมู่บ้านในชุมชนไม่เอื้อที่จะให้เขาอยู่เช่นยังมีผู้ค้าอยู่ยังมีผู้ใช้ยาเสพติดอยู่เพราะฉะนั้นโครงการ เด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยเราต้องทำไปควบคู่กับชุมชนยั่งยืนกรณีที่เขาไม่สามารถอยู่ในชุมชนได้เลยนะครับทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ทางปปส.เป็นแกนกลางครับประสานกับสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงกลาโหมเราจะเปิดค่ายทหารครับ เราจะเปิดค่ายทหารไม่ได้เป็นรักษาของวิวัฒน์พลเมืองนะครับแต่จะเอาผู้ป่วยจิตเวชที่ไม่สามารถใช้ชีวิตในชุมชนได้เนื่องจากว่าไม่มีคนดูแลเอาไปอยู่ในค่ายทหาร4 เดือนครับ ไม่ได้ไปฝึกทหารนะครับฝึกกายฝึกใจฝึกสภาพปรับตัวให้เข้ากับชุมชนและฝึกอาชีพให้หลังจากนั้นถึงจะกลับเข้ามาสู่ชุมชนอีกครั้งครับ
ขออนุญาตเสริมท่านประธานนิดนะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าเราคิดสรุปสั้นๆเลยก็คือว่านะครับไอ้ออกกฎกระทรวงอันนี้มาเรื่องปริมาณยาเนี่ย ก็คือต้องการคัดแยก ผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นสองพวกเลย พวกหนึ่งคือไปบำบัด พวกที่สองไปเรือนจำ ชัดเจนนะครับ คือ1เม็ด ถึง5เม็ดอันนี้ก็คือถือว่าเป็นผู้เสพนะครับ5 6 เม็ดขึ้นไป ไปเรือนจำครอบครองโดยผิดกฎหมายเนี่ยเท่ากับเป็นผู้ค้าอยู่แล้วนะครับ แต่ ถ้ามีพฤติกรรมจำหน่าย ตำรวจไปล่อซื้อเม็ดเดียว หรือไม่มียาเลยนะครับ แต่มีการ ติดต่อ นะครับตกลง แล้วเดี๋ยวให้เงินแล้วเดี๋ยวไปรับยา แค่นี้ไม่เจอยาก็ดำเนินคดีได้แล้ว ก็เป็นพยายามลงโทษเท่ากับเจอยาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายฉบับนี้เนี่ยต้องการคัดแยกและไม่ป้องกันไม่ให้ ผู้เสพเนี่ยเอาไปแอบอ้างนะครับ ผู้ค้าเอาไปแอบอ้าง แบ่งพวกให้ชัดเจน ผู้ค้ารายย่อยไปแอบอ้างว่าตัวเองเป็นผู้เสพ แล้วก็ถือยาขายอยู่เงี้ยนะครับ ถือไป 50 เม็ดก็บอกเอาไว้เสพ ก็จะแยกผู้ค้าออกมาให้ชัดเจน นะครับ จากผู้เสพไม่ต้องให้มีการลักลอบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ยาเสพติดในชุมชนนะครับ มีเกิน 5 เม็ดเราก็จับเลยนะครับ เอาไปคุกเอาไปอยู่เรือนจำครับ
หลักเกณฑ์ในการคัดแยกระหว่างตัวผู้เสพกับผู้ค้าค่ะ แม้ว่าจะมีจับเพียงแค่เม็ดเดียวก็ตามค่ะ เราจะดูหลักเกณฑ์ยังไงอะคะ
เช่นตำรวจติดต่อน้องไปใช่ไหมบอกว่าอยากได้ยาแล้วก็ เอาเงินไปให้นะครับตำรวจก็ลงหลักฐานไว้หมดแล้วน้องก็เอายามาให้เม็ดเดียว น้องก็ถือมาเม็ดเดียว ให้เงินแลกเปลี่ยนปุ๊บจบ
ก็ถูกดำเนินคดีฐานจำหน่ายครับมีเม็ดเดียวก็จำหน่าย
ดูยังไงได้บ้างคะ
ไม่มีพฤติการนอกจากน้องไปเจอบัญชี นะครับหรือมีการจดว่าให้ในนี้เท่าไหร่ให้ในนี้กี่เม็ดให้ในนี้กี่เม็ด ให้ในนี้กี่เม็ดอย่างเงี้ยต้องมีหลักฐานประกอบพฤติกรรมที่เขาทำ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่า มันไม่มีผู้ค้าองค์กรอาชญากรรมรายไหนแล้วครับที่เปิดตัวคนเดินยาครับ กรณีสมมุติว่าอย่างนี้ครับ เรากังวลกันว่าแสดงว่าทำให้กลุ่มองค์กรอาชญากรรมจะเอาเด็กหรือเอาผู้กระทำผิดมาเดินยาโดยถือยาบ้า5 เม็ดแต่สิ่งผมเข้าใจว่าอย่างนั้นถูกไหมครับ สมมุติตำรวจเราตรวจเจอเขาจะถูกควบคุมตัว24 ชั่วโมงครับแล้วก็บันทึกประวัติบันทึกพฤติกรรมต่างๆและ เมื่อไหร่ที่เขาถูกบันทึกประวัติไปเขาสูญเสียความเป็นอิสระแล้วครับเขาต้องมารายงานตัวทุก7 วัน 3 เดือนนะครับมันเป็นการลงโทษทางการปกครองอยู่แล้วนั้นเขาจะไม่กล้ายุ่งกับยาเสพติดเลยเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขามีประวัติแล้ว เห็นไหมครับมันเป็นเหมือนกับการ social sanction นะครับเป็นการลงโทษทางการปกครองไปในตัวถ้าเขาสมัครใจบำบัดนะครับ งั้น
เดี๋ยวก็ต้องดูนะพี่หลวง
ครับเชิญครับ
ต้องดูผลคดีก่อนนะผลการดำเนินการในรอบสักไตรมาสหนึ่งต่อไปเนี่ยว่าการจับกุมเนี่ย ผู้เสพนะครับ ที่ถือยามา 1-5 เม็ดนี่มีปริมาณเท่าไหร่6 เม็ดขึ้นไปมีปริมาณเท่าไหร่เพื่อมาวิเคราะห์ว่า ถ้าถือยา5 เม็ดยังมีจำนวนที่มากยังนิ่งอยู่ก็แสดงว่าเขาก็เปลี่ยนพฤติกรรมจากบรรจุครั้งละ10ปกติมันจะขายครั้งละ10หลอดหนึ่ง ก็อาจจะลดเหลือ5นะครับถ้าตรงนี้เนี่ยดูแล้วมันยังเสพจับเสพเนี่ยนะครับแล้วส่งไปบำบัด5 เม็ด5 เม็ดอย่างเดียวเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการปรับประชุมกันใหม่ว่า5 เม็ดยังเยอะไปก็ปรับเหลือ3 เม็ด
ก็ ครับก็เป็น
ก็ได้
ทางปปส.ก็มีหน้าที่ที่จะประเมินอยู่แล้วครับประเมิน นโยบายหรือยุทธศาสตร์ของชาติในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับอาจจะต้องสักดูสักไปไตรมาสหนึ่งนะครับถ้าดูแล้วอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนก็ผมก็นำเสนอบอร์ดปปส.ได้นะ